สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Official ครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ระหว่างจอดรถอยู่ครับผมก็เห็นทีมงานครับผม เห็นพ่อการชัยนะครับ เดี๋ยวเฮาลงไปทักทายพ่อการชัยกันครับผม นี่ครับ ตอนนี้เสี่ยอาร์มกำลังทายพ่อการชัยอยู่ พ่อการชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยเอ็ม
สวัสดีครับ
เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มสวัสดีครับ
อันนี้ช่องไหนจ้ะเนี่ย
ช่อง
ช่องเสี่ยเอ็ม
เสี่ยเอ็ม
ก็ว่าเสี่ยอาร์มติดตามแล้วเสี่ยเอ็ม
ครับ ช่องเสี่ยเอ็มครับแม่ ฝากให้ด้วยครับแม่ เสี่ยเอ็มเจไอ Jo2 ครับผม
ครับเดี๋ยวผมเอา
เจโจ
เจเจ ครับ
เนี่ยครับแม่แม่
แม่มาจากไหนครับ
ห้วยเม็กค่ะ
ห้วยเมกโอ้บ่ไกลตัวเนี่ยไกลบ่แม่บ่ไกลเนาะ
จากบ้านเฮาแม่
โอ้ครับผม
หาแต่หมู
ห้าแดง
โอ้ สวัสดีครับ
มาแต่โคราชครับ
มาแต่โคราชนะพ่อ
ตั้งแต่ไปนอนโรงพยาบาลนี่พร้อมลงเนาะ ไปนอนอีกจักสองคืนเด้อ
โอ้โห
ป้าพี่เนี่ยพี่น้องเข้ามาแต่ไสเกาะ
ห้วยเมกกาฬสินธุ์
หอยเมฆที่ดูงาม
กางามที่
ๆมาถ่ายลูกสาวมันบ่
จ้าหาลูกสาวจ้า
ลูกสาวลูกกว่ากะมา
จ้า
โอ้ยบ่โดนดอกไปห้าไปเขาทางในไป
ครับผม
ไปบ่
คุณดีไป
เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน
ไปกันครับ
เดี๋ยว
นี่ครับบรรยากาศของธรรมอุทยานหลวงปู่กับรถไหลด้วยครับมื้อนี้ นั่นครับก็เป็นรูปปั้นหลวงปู่นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเป็น
เอ่อเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ เนี่ยครับไงครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ศิลานะครับ ครั้งแรกนะที่ได้มาวัดนี้ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นร้านค้าเหรอ
ใช่ร้านค้าเต็มเลยสองฝั่ง
ที่จอดรถนะที่จอดรถก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
น่าจะ
เพียงพอเลยแหละ
เพียงพอเนาะ
ใช่ครับ
เพียงพอนะพี่นี่เดี๋ยวถามพี่พี่ครับปกติที่แบบว่าคนเยอะ
ไปเสี่ยเอ็ม
ครับผมไปกันเราครับ
ฮะ
เดี๋ยวปิดรถเลยเนาะ
ปิดเลยปิดเลย
โอเคครับ พอการใช้จอดรถอยู่เมืองใดครับเนี่ย
ไง
โอ้
ขายหวยด้วย
นี่โอเค เดี๋ยวผมไปปิดรถแป๊บนึงครับ
ป้ายแล้วในสองเจ็ดเก้า
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮา ย่างเข้าไปข้างในกัน นี่ครับ อันนี้มันเป็นเลขอิหยังครับพี่ เลข เจ็ดห้าเจ็ดนี่เป็นเลขอิหยังครับเนี่ย
เลขรถที่เหรอครับ
หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด
เปิดให้ก่อน
โอ้เดี๋ยว นี่ครับตอนนี้ผมกับขามาอีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวสิมากราบรูปเหมือนหลวงปู่รถหลายครับมื้อนี้กับพี่น้องก็มาหลายเนี่ยตอนนี้ผมมากับ
หลายหลายแดดหลายหลาย
เสี่ยอาม
แดดหลาย
<laughs> ห่อนจักหน่อยครับห่อนจักหน่อย หลังจากเสี่ยอามไปนอนพักอยู่โรงพยาบาลมาแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาได้แล้วครับพี่น้องรถก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องก็หลั่งไหลเข้ามากราบหลวงปู่เรื่อยๆหลายอยู่เมื่อนี้ก็บอสโจก็กำลังเดินทางมาครับแต่ว่าไอ้พอการใช้ก็มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งรูปเหมือนหลวงปู่ใกล้ๆกันเนี่ยบางครั้งแต่ละก็สิมีพวกของขายอืมเป็นกำไลโอ้แดดร้อนถือว่าใช้ได้เลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ย่างมาถึงรูปเหมือนของหลวงปู่แล้วโอ้ใหญ่ครับนี่ครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านกะยกมือไหว้สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องมันหมานสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยครับ
เสี่ยอาร์มกับเสี่ยไหนนี่
<laughs> สวัสดีครับท่านประธานของโจหนึ่ง <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวน้ำครับ
ทูเหรอ
ครับผม
มี เอฟ ซี คนมาไหว้พระรู้จัก เจ โอ วัน อีกไหมต่างหาก
<laughs>
ไม่ได้มาสัมภาษณ์ไหนว่าไม่สบาย
โอ้หัวใจประธานพร้อมโอ้ชุดของท่านประธานคือมาตรฐานนะครับ
หมอที่ของของเรียนลูก
โอ้ไอแนะนำจักหน่อยได้ป่ะครับเนี่ยแนะนำชุดมีอย่างแน่ครับ
เป็นลิกที่เราไว้ใช้
โอ้เป็นลิกอันนี้โอ้งาม
หน้างาน
โอ้ใส่ใส่ได้เลยครับ
ทำเอง modify เอง
โมนี่ modify เอง
โทรศัพท์สามเครื่องครับ
โอ้โทรศัพท์สามเครื่องอันนี้เป็นกล่องอิหยังครับไอ้ ดี เจ ไอ บ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ ดี เจ ไอ ครับ
Osmo Action สี่โอ้ของแท้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวไปกราบหลวงปู่กันนะครับโอเคครับเนี่ยครับข้างหน้าก็จะมีขายดอกไม้ครับพี่น้องขายดอกไม้แล้วก็ขึ้นไปไหว้ขอพรหลวงปู่ครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านก็สามารถขอพรหลวงปู่ได้เด้อครับนี่ใกล้ชิดเลยสวยงามครับรูปปั้นหลวงปู่ว่างั้นผมก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วห้าใบเดี๋ยวกันถือเลขงวดนี้เดี๋ยวกลับมาเฮ็ดบุญกับหลวงปู่อีกเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปกราบขอพรหลวงปู่แล้วเด้อพี่น้องค่อยไหว้ตอนกลับเดี๋ยวเฮาขอแบ่งในก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวเข้าไปทางใน
โอเค เดี๋ยวสิพาพี่น้องบ่ซั่นเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางในจักหน่อยครับ เอาบ่ซั่นน่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ครับผม รอรับชมคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้องฝากให้ไม่ได้ครับช่อง เสี่ยเอ็ม Official ครับ พบกันคลิปหน้าครับ